สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ก็คือเก่านะครับ พี่น้องครับผม อยู่กับคอกควายน้องบีมคือเก่านะครับผม ครับน้องบีมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ มื้อนี้มีแม่ใดมานำเสนอพี่น้องนะครับ
มื้อนี้มีแม่สาวจ้า
โอ้ แม่สาวบ่ครับ
จ้า
มีจักโตครับมื้อนี้
มื้อนี้มีสามโตจ้า
มีสามโตเลยครับพี่น้องครับผมมีสามโตครับ
แม่นจ้ะ
เบิ่งท้ายเพิ่นครับพี่น้อง เบิ่งท้าย จ้ะ เบิ่งหาง เบิ่งลำโตเพิ่นก่อนครับ เดี๋ยวถามรายละเอียดเพิ่นเนาะครับผม แม่นี่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
แม่นี่เพิ่นสูง 129 บวกลบจ้ะ
สูง 129 บวกลบครับพี่น้อง อายุหลายปานใดครับ
อายุ 3 ปีจ้ะ
อายุ 3 ปีครับผม
แม่นจ้ะ
เป็นแม่สาวพร้อมผสมนะครับ
แม่นจ้ะ แม่สาวพร้อมผสม
แม่สาวพร้อมผสม ดึงเพิ่นมาเบื้องหน้านะครับผม
จ้ะ
เป็นแม่สาวพร้อมผสมนะครับพี่น้อง เบื้องหน้าตาเพิ่นก่อนครับ
เอาเบิ่งหน้าตาเพิ่นจ้ะ
โอ้ ตาแต้มครับพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
จ้ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ ควายหน้าหวานนะครับ ปากคาบแก้ว คออ่องถุงน่องขาวนะครับ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ชัดเจนดีครับพี่น้องนะครับผม ชัดเจนดีครับ ลำโตลำคิงดีครับผม เนื้อโตดีๆ นะครับพี่น้อง โตดี โตงามครับ เบิ่งท้ายเบิ่งหางเพิ่นครับพี่น้อง หางบ่เลาบ่ดอกนะครับ
แม่นจ้ะ หางเพิ่นบ่เลาบ่ดอกจ้ะ
หางบ่ดอกเด้อครับพี่น้องครับผม ถือว่ารับประกันตำหนิเนาะครับผม
แม่นจ้ะ รับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
รับประกันตำหนิให้พี่น้องนะครับผม เป็นควายสาวพร้อมผสมนะครับ
แม่นจ้ะ
พี่น้องมีพ่อพันธุ์อยู่ในใจตัวใดนะครับ เอาไปผสมเอาเด้อครับผม แม่นี้นะครับผม เพิ่งแม่สาวนะครับ เป็นแม่สาวพร้อมผสมนะครับ เพิ่ง
จ้ะ
ได้อายุ 3 ปีครับพี่น้องนะครับ ราคานี่เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้ 49 คะแนนต่อรองได้จ้ะ
โอ้ 49,000
แม่นจ้ะ
โอ้ ราคาพี่น้องนะครับผมนี่ ราคา 49,000 บาทเท่านั้นนะครับ
แม่นจ้ะ
ราคาเกษตรกรนะครับ ราคาพี่น้องเอาไปเลี้ยงต่อก็มีกำไรครับ ราคานี่ครับผม เป็นสาวพร้อมผสมอายุ 3 ปีเนาะครับ
แม่นจ้ะ
ส่วนสูงอยู่ 129 บวกลบ
จ้ะ
เปิดไว้ 49,000 บาทเท่านั้นนะครับ
จ้ะ
ครับผม บัดนี้ไปเบิ่งตัวต่อไปเพิ่นครับ
ตัวนี้จะเป็นแม่ลูกจ้ะ
ตัวนี้เป็นแม่ลูกด้วยครับ แม่ลูกครับ
แต่ละลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นอยู่ทางพุ่นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งแม่เพิ่นก่อนครับ มาแล้ว มาแล้ว ครับผม ตัวนี้เป็นแม่ลูกนะครับผม
จ้ะ ตัวนี้เป็นแม่ลูกจ้ะ
แม่ลูกตัวเมียเนาะครับ
แม่นจ้ะ
แม่ลูกตัวเมียครับ โอ้ หน้าหวานครับพี่น้อง
ชื่อว่าแม่ตาหวานจ้ะแม่นี่
แม่ตาหวานนะครับ เพิ่นสูงหลายปานใดครับแม่นี่
แม่นี่เพิ่นสูง 131 บวกลบจ้ะ
สูง 131 บวกลบเลยครับพี่น้องครับผม
แม่นจ้ะ
สถานะตอนนี้ดีครับ
สถานะตอนนี้เพิ่นท้องได้ 3 เดือนแล้วจ้ะ
โอ้ ท้องได้ 3 เดือนนะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เป็นลูกตัวแม่ท้องได้ 3 เดือนนะครับ ลูกตัวที่ใดของเพิ่นครับนี่
ลูกตัวที่สองของเพิ่นจ้ะ
โอ้ ลูกตัวที่สองนะครับ
แม่นจ้ะ
ลูกตัวที่สองนะครับพี่น้อง ตัวที่สามอยู่ในท้องเด้อครับผม
จ้ะ ตรวจท้องให้แล้วเรียบร้อย รับประกันท้อง
โอ้ ตัวนี้คือรับประกันท้องนะครับผม รับประกันท้องให้พี่น้องนะครับ เพราะว่าตรวจท้องเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม เบิ่งนะครับ โอ้ หาวนมใหญ่ๆ ครับพี่น้อง น้ำนมดีครับ กีบเล็บกีบเท้าดีเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับกีบเล็บกีบเท้าดี ลำโตอ้างๆยาวๆครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงใส่หญ้านะครับเพิ่นกินหญ้าดีเนาะแม่นี่เนาะ
แม่นจ้ะกินยานี่ดีค่ะโคตรจ้ะ
เบิ่งนะครับเต็มสวงอะไรเนี่ย ปานลูกโป่งพุ่นแล้วครับอยู่เนี่ย ครับผมแม่นี่บัดเปิดไว้หลายปานใดครับ
แม่นี่เปิดไว้79,000จ้ะ
โอ้79,000
79,000จ้ะ
ครับพี่น้อง79,000ราคานี่ซื้อ2ได้3แล้วครับผม
แม่นจ้ะซื้อสองได้สาม
ราคาซื้อ2ได้3ครับพี่น้อง79,000 บาทเท่านั้นนะครับผม
จ้ะ
นะครับเป็นแม่ลูกตัวแม่สถานะแม่เพิ่นท้องนะครับผม
ท้องได้3 เดือนแล้วจ้ะ
ท้องได้3 เดือนนะครับพี่น้องแม่เพิ่นท้องได้3 เดือนนะครับพี่น้องเป็นแม่ลูกตัวแม่เด้อนะครับผมเพิ่นเปิดไว้แค่79,000เท่านั้นเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
เปิดไว้แค่79,000 บาทครับพี่น้องอุ้ยลูกอะคออ่องชัดเจนครับ งามๆครับพี่น้องแม่ลูกตัวแม่บ่มีตำหนิเนาะครับผม
บ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
ครับผม สนใจก็โทรมาต่อรองสอบถามกันได้นะครับ
จ้ะ
บัดนี้ไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับตัวที่3นะครับ ตัวที่ 3นี่เพิ่น
ตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรกจ้ะ
โอ้เพิ่นว่าเป็นแม่ท้องครับ
จ้ะ
เป็นสาวท้องแรกนะครับตัวนี้
ตัวนี้ก็รับประกันท้องตรวจท้องให้แล้วเรียบร้อยจ้ะ
โอ้ตัวนี้ตรวจท้องให้เรียบร้อยครับผมนะครับ
แม่นจ้ะ
ตรวจท้องให้เรียบร้อยครับผมตัวนี้ เป็นแม่สาวท้องแรกเลยครับพี่น้อง
จ้ะ
โอ้เบิ้งหางเบิ้งไทยไปนะครับ ลำโตยาวครับพี่น้อง ลำโตยาวเนื้อโตดีครับ
จ้ะ
โอ้นะครับเพิ่นสูงไรปานใดครับแม่นี่
แม่นี่เพิ่นสูง132บวกลบจ้ะ
โอ้สูง132บวกลบครับ สถานะ
ท้อง3 เดือนจ้ะ
ท้อง3 เดือนกับพอได้ครับ
กับพ่อเก้าเจริญจ้ะ
ครับผมกับพ่อเก่าเจริญนะครับพี่น้องท้อง 3เดือน
จ้ะใบหลอดครบจ้ะ
โอ้ควันดีครับพี่น้องเบิ่งนี่ ควันจับอยู่หนาดีครับ
จ้ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำครับพี่น้อง
จ้ะ
เบ้าตาสร้างเบิ่งอ่องคอตรงเท้าเพิ่นครับโอ้เป็นควายที่สีงามครับพี่น้อง
เบิ่งอ่องคอเบิ่งเล็บเพิ่นเลยจ้ะ เพิ่นว่าเป็นสีดอกเล้านะจ้ะเพิ่น
สีดอกเล้างามครับพี่น้องเบิ่งลำโตลำคิงเพิ่นนะครับผมเป็นควายสาวท้องแรกนะครับ
แม่นจ้ะ
ควายสาวท้องแรกครับผม เบิ่งนะครับเบิ่งนมเพิ่นก็หูจักแล้วครับพี่น้องนะครับ นมสาวนะครับนมควายสาวนะครับ ถ่ายดีหางสวยครับพี่น้อง
หางสวยหางลามดีจ้ะ
กีบเล็บกีบเท้าดีเด้อพี่น้องเบิ่งเอานะครับผม เล็บบ่โกบ่ขี้กันนะครับผม
แม่นจ้ะ
กีบเล็บกีบเท้าดีก็ถือว่ารวมๆแล้วบ่มีตำหนิเนาะครับตัวนี้
บ่มีตำหนิจ้ะ
บ่มีตำหนิรับประกันท้องนะครับ
แม่นจ้ะ
รับประกันท้องราคาตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้85,000จ้ะ
85,000เนาะครับ
แม่นจ้ะราคาก็ต่อรองกันได้จ้ะ
85,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้องนะครับท้องพ่อเก่าเจริญนะครับโอ้ ถือว่าราคาไปต่อได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับราคานี้ครับ
แม่นจ้ะ อนาคตเพิ่นไกลอยู่จ้ะหนูว่า
โอ้อนาคตไกลนะครับเพิ่ง
แม่นจ้ะ
มีลูกตัวแรกนะครับนี่
จ้ะตัวเลขอยู่ในท้องจ้ะ
เป็นแม่สาวท้องแรกนะครับผม แม่สาวท้องแรกท้องกับพ่อเก่าเจริญ
แม่นจ้ะใบหลอดครบ
ตรวจท้องให้เรียบร้อยนะครับเอกสารครบนะครับ
จ้ะ
ส่วนสูงอยู่
132 บวกลบจ้ะ
132 นะครับผมเปิดไว้85,000เท่านั้นนะครับ
แม่นจ้ะ
ราคาพี่น้องนะครับผมนี่เปิดไว้85,000เท่านั้นนะครับราคาพี่น้องไปต่อได้นะครับผม
จ้ะ
สนใจก็โทรมานะครับอยู่คอกควายน้องบีมนะครับผม
แม่นจ้ะอยู่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้ะ
อยู่อำเภอซำสูงครับจังหวัดขอนแก่นครับฝากเบอร์ให้พี่น้องเขานะครับนี่
จ้ะ 082จ้ะ
082ครับ
679
79
1523
1523ครับผมนะครับก็ขอบคุณที่พ่อที่แม่ทุกท่านนะครับผม
จ้ะ
ที่ไว้วางใจเนาะ
จ้ะ
สั่ง ไอ้สนใจนะครับ หรือ โทรมาทั้งคนเพิ่นกะรอเวลาเนาะครับผม
จ้ะเมื่อก่อนนี้พออีทางอุดรก็ปิดไปตัวหนึงจ้ะ
ทางอุดรนะครับผม
จ้ะ
อุดรสารคามหลายหม่องหลายวันครับพี่น้องนะครับ
จ้ะ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกท่านนะครับผมก็ฝากติดตามชมคลิปเรื่อยๆนะครับราคาพี่น้องไปต่อได้
จ้ะ
ราคาเกษตรกรนะครับผม ควายเฮาก็คือรับประกันตามนี้ทุกตัวเนาะครับ
แม่นจ้ะรับประกันตำหนิให้ทุกตัวจ้ะ
ครับผมตัวได้ว่าทองเฮาก็คือรับประกันทองเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับผมวันนี้คือ ความจริงใจต่อพี่น้องนะครับผมบ่ตัวบ่ต้มกันเว้าความซื่อต่อกันเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ
ตรวจท้องให้แล้วเรียบร้อย
ผมเว้าความซื่อต่อกันหากินน้ำกันนานๆครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับผม
จ้ะ
ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องน้ำเด้อนะครับ พี่น้องครับผมมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า